หลังจากที่ทีมนักตบลูกยางสาวไทยผงาดคว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 ที่จังหวัดนครราชสีมา ด้วยการเชือดสาวจีนทีมอันดับ 5 ของโลกไปแบบสุดระทึก 3-2 เซต 25 21 25 27 25-19 20 25 16-14 โดยหลังจากเกมที่เต็มไปด้วยความเร้าใจจบลงด้วยชัยชนะของทีมไทย ชัชชุอร โมกศรีที่ได้รับรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ MVP ได้เปิดใจหลังเกมที่ทำเอาเกรียนคีย์บอร์ดที่ชอบค่อนแคะว่าทีมจีนชุดนี้ไม่ได้เป็นทีมชุดใหญ่ออกอาการสะดุ้งงอไปทั้งประเทศ บุ๋มบิ๋ม สาวจากอำเภอพุทไธจังหวัดบุรีรัมย์บอกว่าสำหรับหนูเกมวันนี้โคตรสนุก การได้แชมป์รายการนี้ของทีมรุ่นพี่ๆเมื่อ 10 ปีที่แล้ววันนั้นหนูอยู่ในทีมแต่ไม่ได้ช่วยพวกพี่ๆวันนี้หนูและทีมกลับมาคว้าแชมป์ได้เหมือนพี่ๆรุ่น7เซียนหนูรู้สึกดีใจมากๆภูมิใจมากๆเราวางเป้าไปที่การแข่งขันคัดโอลิมปิกเอเชียนเกมเราเตรียมทีมได้ดีขอบคุณสตาฟโค้ชขอบคุณทีมงานเบื้องหลังและขอบคุณกองเชียร์ที่ support พวกเราด้วยดีเสมอมา หนูฝากการแข่งขันคัดโอลิมปิกที่โปแลนด์ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราและช่วยเชียร์พวกเราไปด้วยกันนะคะคือมันมีหลายเหตุการณ์ในเกมทุกแต้มไม่ได้มาง่ายมันกดทุกคนช่วยกันดีมาก